ค่ะมาดูกิจกรรมนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะหลังจากที่ได้รับคำร้องเรียนนะคะเรื่องของลิงมารบกวนชาวบ้านค่ะทางด้านเทศบาลสงขลาค่ะบูรณาการร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าเดินหน้าปรูพรมจับลิงบริเวณเขาน้อยเขาตังกวนค่ะเร่งทำหมันเพื่อควบคุมประชากรลิงนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เกิดจากลิงค่ะ จากปัญหาลิงในเขตเทศบาลนครสงขลานะคะเป็นปัญหาของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บริเวณเขาน้อยเขาตังกวนจนจนมีข้อร้องเรียนค่ะไปยังศาลปกครองแล้วก็มีการประสานไกล่เกลี่ยกับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนร่วมกับเทศบาลนครสงขลาและอุทยานกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีการทำข้อตกลงร่วมกันในการแก้ปัญหาลิงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดจากลิงค่ะโดยก่อนที่จะมีการบูรณาการร่วมกันกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทางเทศบาลนครสงขลาค่ะได้มีการแก้ไขปัญหาในการทำแหล่งน้ำและจุดให้อาหารลิงในพื้นที่ที่กำหนดให้พร้อมประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปนำอาหารให้กับลิงตามจุดที่กำหนดเพื่อแก้ปัญหาไม่ให้ลิงลงมารบกวนชาวบ้านแต่ยังไม่ได้มีการสำรวจจำนวนประชากรลิงที่ชัดเจนจึงได้บูรณาการร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยสำนัก โดยสำนักบริหารพื้นที่รักษาที่หกสงขลานะคะได้เข้าสำรวจปริมาณลิงบริเวณเขาตังกวนและเขาน้อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวค่ะและดำเนินการกำหนดแผนในการทำหมันลิงเพื่อควบคุมประชากรลิงในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง กันยายนนี้ค่ะเป้าหมายอยู่ที่หนึ่งร้อยตัวคาดว่าจะดำเนินการได้ตามเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กำหนดแผนในการทำหมันลิงไม่น้อยกว่า สามร้อย ตัวหลังจากทำหมันลิงแล้วก็จะกำหนดพื้นที่อาศัยของลิงโดยสร้างข้อกัก ลิงนะคะข้อกักลิงเฟสแรกประมาณสามร้อยตัว ในพื้นที่เขา ในในพื้นที่เขาน้อยค่ะประมาณสองไร่หากลิงในธรรมชาติเพิ่มขึ้นอีกก็จะมีการเพิ่มอีกหนึ่งจุดเนื้อที่ประมาณสองไร่ค่ะเพื่อไม่ให้ลิงออกมารบกวนชาวบ้านทั้งนี้นะคะเป็นการดำเนินการเบื้องต้นในภาพรวมของเทศบาลนครสงขลาค่ะ
ประมาณเมื่อเดือนก่อนทางกรมอุทยานก็มาสำรวจปริมาณลิงที่มีอยู่บริเวณเขาน้อยเขาตังกวนครับทั้งหมด สิบสาม จุด เราใช้การสำรวจโดยการให้อาหารลิงแต่ละจุดเนี่ยทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับตั้งแต่เช้าจนเย็น และเอาปริมาณเอาเวลาที่ลิงลงมากินอาหารมากที่สุด ก็จากการสำรวจทั้งหมดก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับว่าที่ลิงเราคาดว่าจะมี สามสิบพันตัวก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจได้ว่าปริมาณลิงเราไม่เยอะนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็มีการบูรณาการร่วมกับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการที่จะมาทำหมันลิงและกำหนดพื้นที่ที่จะ กักบริเวณให้ลิงอยู่ใน ในบริเวณพื้นที่เรากำหนดไม่ออก
ค่ะทางด้านของรองนายกเทศมนตรีนครสงขลานะคะก็ได้เปิดเผยด้วยค่ะว่าการดำเนินการแก้ปัญหาลิงในเขตเทศบาลนครสงขลาแบ่งเป็นสองส่วนได้แก่ส่วนแรกคือการจับลิงค่ะเพื่อทำหมันส่วนที่สองคือการทำหมันลิงโดยมีสัตวแพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หกสงขลาสัตวแพทย์จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างและนักศึกษาจากคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ดำเนินการทำหมันตามขั้นตอนจากนั้นจะทำประวัติทำหมันและพักฟื้นนำใส่กรงเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
เมื่อเราทำคอกเนี่ยคาดว่า คอกจำนวนสองไร่เนี่ยจะกักลิงได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัว ก็น่าจะเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นให้พี่น้องประชาชนได้ก่อนครับ เราก็ต้องมาประเมินว่ายังมีลิง ที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยจำนวนมาก พอที่จะไปทำความเดือดร้อนให้ ประชาชนอีกหรือไม่ ถ้ายังมีลิงในธรรมชาติมากเกินจำนวน แหล่งน้ำแหล่งอาหารตามธรรมชาติเนี่ยก็ต้อง พิจารณาเฟสที่สองในการกักต่อ ถ้าจำนวนประชากร หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวเนี่ยก็ต้องทำการศึกษาว่าต้องทำหมันจำนวนเท่าไหร่ ถึงจะควบคุมประชากรได้สองจะต้องจำกัดพื้นที่อยู่อาศัยเท่าไหร่ จึงจะไม่มีลิงลงไปรบกวนชุมชนก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนฮะที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย ที่อยากจะมาให้อาหารลิงเนี่ยต่อไปถ้าเรามีคอกเนี่ย ก็คงจะต้อง เป็นการให้อาหารในพื้นที่ที่เรากำหนดในส่วนของพื้นที่ที่เคยให้บริเวณช่องเขาเนี่ยเราอาจจะต้องขอความร่วมมือในการที่จะลดละแล้วก็เลิกในการให้อาหารต่อไปถ้าเรายังให้เหมือนเดิมเนี่ยประเดี๋ยวการเจริญเติบโตหรือการขยายพันธุ์เนี่ยมันก็จะผิดเพี้ยนจากธรรมชาติไปดังนั้นในอนาคตเนี่ย ลิงก็ยังเป็นสัตว์ที่เราสามารถมาเยี่ยมมาชมและให้อาหารแต่ต้องเป็นการให้อาหารในจุดที่เรากำหนด
ขณะเดียวกันค่ะผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หกสงขลากล่าวด้วยนะคะว่าเป้าหมายการควบคุมประชากรลิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวขณะนี้ค่ะดำเนินการเกินเป้าหมายไปแล้วคาดว่าน่าจะดักลิงได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวหลังจากนี้ค่ะเทศบาลนครสงขลาจะได้จัดพื้นที่อาศัยของลิงแก้ปัญหาเบื้องต้นให้กับชาวบ้านที่อาศัยบริเวณเขาน้อยเขาตังกวนส่วนลิงตามธรรมชาตินะคะก็ต้องมีอยู่ซึ่งได้มีการสำรวจและทำหมันไปเรียบร้อยแล้วไม่น่าจะมีปัญหาขอความร่วมมือค่ะในการลดละเลิกในการให้อาหารลิงควรให้อาหารลิงในพื้นที่กำหนดเท่านั้นหากได้รับความร่วมมืออย่างดีจะทำให้การแก้ปัญหาลิงเป็นไปอย่างยั่งยืนค่ะ
นี่นะครับเราวางเป้าทำหมันไว้ที่เนี่ย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยหนึ่งร้อยตัวก็คงไม่มีปัญหาอะไรร้อยร้อยตัวคงได้ตามเป้าอยู่แล้ว แล้วก็ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เรามีแผนไว้ สามร้อย ตัวไม่น้อยกว่า สามร้อย ตัวที่จะมาทำหมันนะครับ ก็คง จะเป็นไปตามแผนอยู่แล้วนะครับก็คงไม่มีปัญหา รอแต่ว่าทางเทศบาลเนี่ย สร้างสร้างกรงอนุบาลลิงได้เนี่ย ก็ ถ้าพร้อมกันเนี่ยก็จะเอาลิงปีปีหน้าเนี่ยสามร้อยตัวใส่ ใส่กรงใส่คอกได้เลยมีแผนก็มีมีคัดเลือกพื้นที่ไว้สองสองที่ ก็อีกที่หนึ่งก็ประมาณ สองไร่เหมือนกัน ก็ได้อีกประมาณสามร้อยตัวนะครับ จำนวนลิงก็ หนึ่งพันแปดสิบสี่ตัวก็และที่เหลือเนี่ย ทำหมันหมดมันก็จะเหลือประมาณสี่ร้อยตัวก็คงไม่